วิเคราะห์ราคา Babydoge หยุดกาวแล้วฟังให้ดี ก่อนที่จะหมดตัวเพราะสิ่งนี้ เพราะอะไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับอ่าในตัวของ Babydoge เองเนี่ยเรียกว่าสาวกหรือขวัญใจในการที่ชอบเหรียญเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็กาวแรงด้วยนะ <laughs> เหมือน Dogecoin ช่วงแรกนะครับ ผมก็จะเป็นสาวก Dogecoin อยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วน Babydoge เองเนี่ย ถ้าใครอยากไปซื้อเนี่ยก็คิดว่าคงจะไปซื้อกันที่ เกต ดอท ไอ โอ กันนะครับ volume ตรงนั้นนะค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ส่วนถ้าไปซื้อกันที่อื่นเนี่ยก็จะมีพวก Uniswap นะครับ PancakeSwap พวกนี้ก็ไปหาจับจองกันได้นะครับสำหรับตัวของ Babydoge เนาะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าใน Binance นะ ผมเช็คล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มี Exchange Binance ที่ขึ้นมาให้เราซื้อขายนะครับ ก็คงต้องรอข่าวกันนะ หลายๆคนเขาก็แบบเออเห็นข่าวนู่นข่าวนี้แล้วบอกว่าเอ้ยมันน่าจะเข้าแล้วนะนะครับ แล้วผมก็ไม่ฟันธงแล้วกันนะครับ แต่สิ่งนี้ที่ผมยังมาบอกคุณเลยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยจะพูดในเชิงของเทคนิคอลนะครับ ซึ่งมันเต็มไปด้วย bias ของผม แล้วก็ความเห็นส่วนตัวนะครับ บทวิเคราะห์ไม่ให้สัญญาณซื้อขายดังนั้น ผู้ฟังหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย ก็ไปพิจารณากันต่อเองนะครับ ผมไม่มีใครบทวิเคราะห์เนี่ยเวลาวิเคราะห์กันมาเนี่ยไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับ มันก็เป็นไปได้ทั้งขึ้นทั้งลงแหละ เพราะว่าถ้าเกิดจากการันตีเนี่ย ผมก็กล้าพูดได้นะครับว่ากราฟแท่งต่อไปเนี่ยไม่ขึ้นก็ลงนะครับ แท่งเทียนออกแต่ทางขวา ถ้าออกทางซ้ายคือผีหลอกนั่นเองนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมการันตีได้ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยต่อไปจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ จะลงไปถึงเท่าไหร่ ไม่รู้ครับ ถ้าผมรู้เนี่ยผมรวยไปนานแล้วใช่ไหม <laughs> ดังนั้นเองนะครับ ก็ไปวางแผนกันต่อเลยเนาะ อ่ะ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ คุณมาดูกันตัวของ Babydoge จะเกิดอะไรขึ้นมา ถ้าคุณดูกราฟภาพ Time Frame Week ครับ คุณสังเกตเห็นว่า โอ้โห Babydoge เนี่ย หลังจากที่ร่วงลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย รอบเนี้ย ขึ้นกันไปแบบ โอ้โห ขึ้นกันไปแบบมหาศาลกันเลยอะครับ เห็นไหม ขึ้นกันไปแบบ โอ้ย เกือบ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ตัวของ Babydoge ซึ่งมันคล้ายคลึงกับอะไร คล้ายคลึงกับพี่มันนะครับคือถ้าเราดู time frame week ของ Dogecoin คุณจะสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี่ย Dogecoin ก็อาการเดียวกันครับ อาการเป็นยังไง อาการแบบวิ่งขึ้นไปโคตรแรงอ่ะ เห็นไหมวิ่งขึ้นไปโคตรแรง สุดท้ายทุกคนในตลาดตอนนั้นครับ ไม่ได้มองที่เป้า ยี่สิบ บาท ทุกคนมองเป้าราคาที่ หนึ่งร้อย บาท สุดท้าย ทุกคนก็ถูกทิ้งกลางทางว่า เฮ้ย เป้าราคามันไม่ได้ถึง หนึ่งร้อย บาท ขึ้นไปถึงแค่ ยี่สิบ บาท แล้วพากันติดดอย ทุกวันนี้ผ่านมาหลายเดือนครับผ่านมาประมาณ สามสิบ กว่าสัปดาห์นะครับ ผ่านมา สามสิบ กว่าสัปดาห์ เกือบปี ยังไม่ขึ้นไป ยี่สิบ บาทอีกเลยอ่ะ ดังนั้นเนี่ยผมก็ออกมาเตือนนะครับ มาขัดลาภนะครับ มาแบบ ผมไม่ <laughs> ผมไม่อยากให้คุณคิดว่าโอ้โห Baby Doge มันขึ้นมาโคตรแรงเลย กูรวยข้ามคืนแน่นะครับ มึงเจ๊งข้ามคืนแน่ๆเลยครับ ถ้ามึงไปไล่ราคาตอนนี้นะ <laughs> แล้วผมก็ไม่อยากให้คนที่ติดดอยนะครับ ผมก็เคยติดดอยราคาสูงๆตัวของ Dogecoin นะ แล้วก็โชคดีที่มันเป็นเงินที่แบบยอมเสียได้เล็กๆนะครับ ก็เลยไม่เจ็บอะไรมากนะครับ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากมาคิดชีวิตกับ Dogecoin แล้วครับ คุณเลิกคิดซะเถอะนะครับ เพราะว่าคนที่เขาซื้อตั้งแต่ข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้นะครับ คุณไม่เห็นหรอว่าราคาเนี่ยมันวิ่งขึ้นมา สามสี่ วีคเนี่ย ไอ้แท่งยาวๆตรงนี้คือแท่งอะไร แท่งเรียกเมาไง เมาแบบคุณคุณน่ะ แล้วเมาแบบผมด้วย ผมแบบโอ้โห ไอ้กราฟนี้แม่งขึ้นดีจังเลยเว้ย กูเข้าซื้อดีกว่านะครับสักพักไอ้คนที่มันซื้อแต่ข้างล่างตรงเนี้ย เขาก็จะไปเทขายด้านบนตรงนี้กันนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระวัง ทีนี้อันนี้มันคือคำพูดปากเปล่าครับ มันก็ไม่เห็นอะไรมากนะครับ เราเอาเทคนิคมาจับดีกว่า indicator ที่ผมใช้ในอย่าง อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันใช้การไม่ได้นะครับ ไม่รู้เป็นอะไรก็ขออนุญาตใช้แต่ Bollinger Band และดูตาม Price Action ดูตามพฤติกรรมแท่งเทียนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวของ Baby Doge เองเนี่ยตอนที่มันร่วงลงมานะครับ ก็ลงมาตามสัดส่วน Fibonacci นะครับ ประมาณช่วง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็กำลังโอเคนะกำลังโอเค ย่อลงมาสวยมากเลย ดังนั้นพอมันย่อลงมาสร้างฐานสวยแบบเนี้ยผมเลยมองเป้านะครับ เป้าราคาของ Baby Doge เนี่ยส่วนตัวมองว่ายังไปได้อีกนะครับ ในภาพระยะกลางๆเนี่ยผมมองว่า Baby Doge ยังไปได้อีก เป้าของเขาเนี่ยผมมองขึ้นไปมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณช่วงราคา แปดพันแปดร้อย นะครับ เนี่ยมันจะทศนิยมมาเยอะนะ ผมจะพูดหลักข้างหลังแล้วกันนะ เป้าในระยะแบบกลางๆเนี่ยผมมองมาถึง แปดพันแปดร้อย นะครับ เจ็ดร้อย อ่าขออภัยครับ แปดพันแปดร้อย เจ็ดพันสองร้อย โดยประมาณนะครับ เป็นสองเป้าที่ผมมองไว้ ณ ปัจจุบันเองเนี่ย Baby Doge ทำ all time high ถึงเป้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่สิ่งที่บอกเราคืออะไร ณ ตอนนี้นะครับ คนที่มีของอยู่แล้วครับ กับคนที่ไม่มีของมีวัตถุประสงค์ต่างกัน คือคนที่มีของอยู่แล้ว ฉันอยากถือ สมมุติฉันซื้อตั้งแต่ข้างล่างตรงเนี้ย ฉันอยากเก็บอยากขายออกไปเมื่อกราฟมันขึ้นไปสูงแล้ว เพราะทุกคนรู้ คุณรู้หรือเปล่า <laughs> คุณรู้หรือเปล่า ว่าการในขึ้นมีย่อ ในขึ้นมีย่อ มันไม่มีกราฟไหนที่จะขึ้นจีรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไม่มีลง ไม่มี ดังนั้นเราซื้อแล้วเนี่ย เราอยากเล่นเก็งกำไรนะครับ ก็เริ่มแบ่งขายกันได้แล้วนะ เริ่มแบ่งขายกันแล้วนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าเป็นกราฟทรงแบบนี้ผมก็จะเริ่มแบ่งขายที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ห้าพันเก้าร้อย เริ่มแบ่งขายเป็นหนึ่งส่วน เฮ้ย ถ้ามันขึ้นไปอีกเว้ย แบ่งขายอีกที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ขึ้นอีกก็เริ่มแบ่งขายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นนะครับ ณ ปัจจุบันกราฟเองเนี่ย สำหรับตัวของ Babydoge เนี่ย ถ้าเกิดเขานะครับไม่สามารถ break high หกพันสี่ร้อย ได้ อาจจะเห็นการกลับตัวลงมาของตัว Babydoge นะครับทำไมผมต้องพูดแบบนั้นล่ะ เพราะว่าเอ้ยกราฟมันขึ้นไปสูงแล้วเราผมมีปัจจัยอะไรมาพิสูจน์นะครับก็ถ้าเกิดเราดูจากตัวของ Bollinger Band เองเนี่ย คุณจะสังเกตเห็นว่ามันไต่ขอบ Upper Bollinger Band มานานแล้วนะครับ นั่นหมายความว่ากราฟที่ไต่ขอบ Upper Bollinger Band เนี่ย มันเป็นช่วงของการที่เฮ้ยช่วงนี้ราคาเนี่ยมันเริ่มขึ้นสูงไปแล้วนะ อย่าไปไล่ราคาตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ สุดท้ายกราฟไหนที่ไต่ขอบ Upper Bollinger Band เขาจะต้องมีการย่อลงมาปรับสมดุลอยู่ดีนะครับ ไม่ช้าก็เร็ว แล้วเนี่ยแอดไหนบอกว่ามันไต่ขอบ upper แล้วว่ามันย่อแค่นี้เองแล้วมันก็ไปต่อ แบบนี้ผมก็เข้าซื้อได้ดิ คุณเข้าซื้อได้ครับ แต่คุณเข้าซื้อแบบที่มีความเสี่ยงไง คุณจะเข้าไหมอ่ะ คุณเห็นขึ้นมันสูงขนาดเนี้ย แล้วคุณเข้าซื้อตรงนี้ครับ คุณมองว่าเอ้ยอย่างน้อยถ้าฉันเข้าซื้อตรงนี้นะ มันขึ้นไปถึงเป้าเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉันก็ได้กำไรแล้ว แต่ทำไมคุณไม่ยอมมองอีกมุมหนึ่งแล้วว่า ถ้ามันไม่ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่ะ คุณยอมทนการย่อได้เท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่ยอมคิด รวมถึงผมในตอนต้นนะครับ มองว่าเฮ้ยถ้าฉันเข้าซื้อตรงนี้นะ ราคาปัจจุบัน ฉันจะ FOMO ฉันจะเกา Babydoge ขึ้นไปถึงเป้าถัดไปฉันก็ขาย คุณมองแบบนี้สุดท้ายครับ ถ้ากราฟมันไม่ขึ้น กราฟมันลง คุณก็เจ๊งไง ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยผมบอกว่าจุดซื้อสวยๆเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนครับ ถ้าเกิดเราดูจากตัวของเป้าราคาเองนะครับ ตัวของ Bollinger Band เองเนี่ยมันก็ขึ้นไปสูงแล้วนะครับคำถามต่อมาคือโอเค เรารู้แหละว่า Babydoge มันขึ้นไปได้ และเรามีเป้าราคาอยู่แล้วด้วย โดยที่มีเงื่อนไขว่า ถ้ามันไม่เบรก หกพันสี่ร้อย มันน่าจะพักตัวลง หรือถ้ามันขึ้นไปได้อีก เรามีเป้าถึง เจ็ดพันสองร้อย ถึง แปดพันแปดร้อย ผมไม่รู้หรอกว่ารอบนี้มันจะขึ้นสุดไปถึงตรงไหน แล้วมันจะลง ไม่มีใครรู้จุดสูงสุดในรอบนี้อยู่ตรงไหนนะครับ แต่ที่ผมรู้คือตรงนี้มันขึ้นไปไกลแล้ว เราไม่ควรซื้อเนาะคำถามต่อมาคือ อ่ะ โอเค เราได้ เราได้เป้าไล่แนวต้านระยะ กลางๆมาแล้ว สำหรับคนที่มีของอยู่แล้วเนี่ย ก็ ทยอยแบ่งขายกันได้นะครับ คุณก็ไปลองวางแผนดู คุณอาจจะลองวางแผนว่า เฮ้ย มัน hit target นี้แล้ว ถึงราคานี้แล้ว ฉันเริ่มแบ่งขาย แบ่งขาย แบ่งขายออกไปนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ ทั้งตัวของแท่งเทียนที่เห็นว่าโอ้ยมันขึ้นไปไกลแล้วจากต้นเทรนที่ฐานเดิมของเขา ดูจาก Bollinger Band นะครับ ถ้า time frame week แม่งโคตร bullish เลย bullish แบบนี้น่าซื้อไหม ไม่น่าซื้อครับ แม่งโคตรน่าขายเลยนะครับ จังหวะแบบนี้ไม่ใช่จังหวะที่ควรจะซื้อแต่เป็นจังหวะที่ควรจะเริ่มแบ่งขายกันมากกว่านะครับคำถามต่อมาคือถ้า เราอยากซื้อซื้อตรงไหนได้บ้างล่ะอ่ะมาดูกันนะครับ วางกาวลงก่อนนะ <laughs> อ่ะ มา Babydoge เนี่ย ถ้าเกิดเราดูกันดีๆตามทรงกราฟเพียวๆเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า โอเค แนวรับแรกเนี่ยก็จะเป็น ห้าพันสองร้อย แน่นอนแหละ ซึ่งเป็น all time high เก่านะครับระดับที่หนึ่งแนวรับต่อมาครับ ผมเห็นช่วงนี้ครับ ผมเห็นช่วงนี้นะ ช่วงประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย นะครับ เป็นช่วงราคาอีกช่วงหนึ่งของเขาคุณเห็นไหม ก่อนที่ Doge เอ่อ Babydoge เนี่ยมันวิ่งขึ้นมานะครับ วิ่งขึ้นมาทำ high ตรงนี้ได้ปุ๊บ มีการย่อลงมาขึ้นมา retest ตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมา retest ตรงนี้หนึ่งรอบอ่าเดี๋ยวผมวงกลมไว้ เนี่ยขึ้นมา retest ตรงนี้หนึ่งรอบ พอมันร่วงลงไปสร้างฐานขึ้นมาครับลงลงไปสร้างฐาน ก็มีการขึ้นมา retest อีกหนึ่งรอบเห็นไหมช่วงราคานี้ พอเบรกไปได้เนี่ยก็ไปไกลเลยอ่าดังนั้นโซนราคาที่ถัดมานี่คือ สามพันเก้าร้อย เฮ้ย แล้วถ้าหลุด สามพันเก้าร้อย อีกล่ะ มีแนวรับตรงไหนไหมอ่ะดูกันนะครับเผื่อหลุด ถ้าหลุดอีกนะครับมาดูกันให้มันแบบสอดคล้องแล้วผมก็มองไปที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าจบรอบนี้มันจะย่อมาถึงตรงไหน แต่ถ้าเกิดมันย่อลงมาหรือว่าจะเป็น ห้าพันสองร้อย นะครับ ย่อลงมาที่ สามพันเก้าร้อย แล้วก็ย่อลงมาที่ประมาณ สองพันห้าร้อย เองเนี่ย ถ้าย่อลงแล้วเด้ง ย่อลงแล้วมีสัญญาณกลับตัว bullish divergence แท่งเทียน rejection เป็นสัญญาณขาบวกที่บ่งบอกว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยน่าจะย่อลงมาแค่นี้ แล้วปรับสมดุลขึ้นไปได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะในการช้อนการกลับตัวของ Babydoge นะครับ ตอนนี้สรุปกันดีกว่า สรุป Babydoge ตอนนี้เป็นยังไง อิทธิพลหลาย ๆ อย่างเริ่มบอกแล้วว่าตอนนี้เขาเริ่ม hit target ในการเริ่มแบ่งขายกันแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยใครที่เขาซื้อตั้งแต่ข้างล่างตรงเนี้ยเขาก็จะเริ่มแบ่งขายแล้วเขาไม่สนใจคุณหรอกว่าหุ้ยวันนี้คุณเข้าที่ ยี่สิบ บาท ฉันจะแบ่งขายที่ ยี่สิบสอง แล้วคุณก็ติดดอยกันไปเกือบปี เขาไม่แคร์คุณนะครับ เพราะเขาเขาเงินที่เขาซื้อเขาซื้อแต่ข้างล่าง เขาไม่ซื้อแต่ข้างบน คุณเป็นคนเดียวที่คุณต้องแคร์เงินตัวเองดังนั้นอย่าไปเล่นราคานะครับ ตรงนี้มันสูงเกินไปกว่าที่คุณจะซื้อแล้ว เป็นจุดที่คุณจะขายมากกว่าที่คุณจะซื้อ ใครจะซื้อรอย่อตามแนวรับ ห้าพันสองร้อย สองพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อย กันอีกทีหนึ่งแล้วครับ ย่อลงมาแล้วรอสัญญาณกลับตัว เบรกย่อเด้ง แท่งเทียน rejection bullish divergence เกิดขึ้นมาแล้ว เราค่อยหาจังหวะในการเข้าซื้อกันนะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยผมไม่ได้มา discredit ไม่ไม่ได้อยากมาแบบขัดลาภใครนะครับ แต่สุดท้ายเงินที่คุณลงไปเงินของคุณเอง ไม่ใช่เงินผม การตัดสินใจซื้อก็เป็นของคุณเอง ไม่ใช่เป็นของผม ดังนั้นบทวิเคราะห์นี้นะครับ ไม่ใช่เป็นการชี้นำในการลงทุนนะ แล้วก็ไม่ใช่สัญญาซื้อขายด้วย คุณฟังแล้วไปพิจารณาด้วยตัวคุณเองอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะ ส่วนใครอยากสนับสนุนช่องเราทำได้ง่ายๆนะครับ ผ่านการสนับสนุน YouTube Membership ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ด้วยรักและชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ